วันนี้นะคะครูสองจะสอนนักเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้นักเรียนดูก่อน,นะะไม่ยาวมากเสร็จแล้วนักเรียนต้องตอบครูให้ได้ว่าวิดีโอที่ครูให้ดูพูดถึงอะไรเห็นนะคะ some people, if we are talking about sufficiency economy, then they will think about farmer. Farmer has a farm. He separated his farm into four parts. First, build a pool to store water. Store water in the rainy season and use it in the summer to grow crops or feed animals. Second part, grow rice. Most Thai people consume rice as a main dish, so by growing rice, we will have food stock for the whole year. Also save money that we normally spend to buy rice. Third part, grow food, crops, and herbs for killing sickness. What's about the leftover? Sell it. Last part, build a house, feed animals, pig, chicken. Or maybe fish. This is what most people understand about sufficiency economy, but this is just a part of sufficiency economy, which we call new agriculture theory. What if we don't have a farm? What if we live in a condo or apartment? We wake up, we go to BTS, we start our day with coffee in the office. Then, what is sufficiency economy for us? There are three main parts in sufficiency economy. First, moderation. Learn how much will suffice, not too much, not too less. Expenditure should be appropriate to income. You earn 30K, you spend 2K for jeans. Is 5 correct? You earn 8k, you spend 2k for gin. No, it's not 5 incorrect. Sufficiency didn't mean you cannot buy luxurious things, but you have to know how much spend based on your own income. You don't have to save too much, so you are unhappy. So, how do we decide if we are spending appropriately or not? Second, Reasonable net. When you have to make a decision, you have to make it based on the truth. For an example, when you buy something, you buy because you need it, not because you want it. But it does not mean you cannot buy a phone or MacBook. If you are an application developer and need this thing to work, this is what you need. So you have a reason to buy it. Third, saving moon. Saving moon means you have to be prepared, saving your money for unpredictable future. For an example, if one day you get sick, it's fine. You still have some money saved to take care of yourself. These things combined together are what we call sufficiency economy. Ah, okay, ha. จากวิดีโอเมื่อกี้นี้นักเรียนบอกครูว่าเขาพูดถึงอะไรอ่าไหนใครบอกครูได้บ้างเศรษฐกิจพอเพียงถูกไหมคะแต่ว่าในภาษาอังกฤษของเราใช้คำว่าอะไร sufficiency economy philosophy ถูกไหมเกี่ยวกับปัจจัยของเศรษฐกิจพอเพียงทำไมนักเรียนถึงคิดว่ามันถึงเกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะอะไร อะอะไรนะมันมันสิ้นเปลืองอ่ะมันมีความสิ้นเปลืองอยู่ในนี้ใช่ไหมจากประเด็นที่นักเรียนจับได้ใช่ไหมคะจากวิดีโอมีอะไรอีกอะไรตั้งแต่ต้นคลิปเลยมีอะไรอีกมีชาวนามีชาวนาโอเคแสงสังเกตเรียกว่าอะไรอ้าวฟ้าเมื่อไม่ติดอะไม่เป็นไรฟาร้าเมื่อตอนนี้ถูกไหมคะเกี่ยวอะไรกับฟ้าเมื่อนักเรียน เกี่ยวอะไรกันอ่าเกี่ยวกับการ,กรเกษตรถูกไหมคะปัจยาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเกี่ยวกับการ,กรเกษตรถูกไหมที่เราเข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่าเขาพูดถึงชาวนาพูดถึงอะไรอีกการแบ่งพื้นที่ออกเป็นเท่าไหร่ส,รสี่ส่วนถูกไหมคะสี่ส่วนแบบนี้เลยจริงๆเรื่องนี้เราจะเคยเรียนในรูปแบบของรายวิชาสังคมถูกไหมคะถูกไหมสังคมใช่ไหมคะที่เคยเรียนแล้วว่าเขาจะบอกว่า แบ่งออกเป็น4ส่วนถูกไหมทีนี้เมื่อกี้พาร์ทแรกที่เราเข้าใจนะคะเขาพูดถึงอะไรลูกพาร์ทแรก<ม>บ่อน้ํา<ม>เขาพูดถึงครูใช่ไหมเออเขาจะหมายถึงว่าให้ในทางกเกษตรเนี่ยอไเขาจะมีการแบ่งพื้นที่คือเกษตรกรอะอย่างน้อยๆยังไงก็ต้องมีที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินของตัวเองหรือว่าที่ดินที่ที่เช่าเพื่อทํา ทำนาทำกเกษตรทำสวนกเกษตรอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะเขาจะแบ่งพื้นที่ลยเป็นเป็นบ่อน้ําที่เอาไว้เลี้ยงอะไรเลี้ยงปลาไว้กักเก็บน้ําตอนไหนตอนหน้าฝนเออเออกักเก็บน้ําตอนหน้าฝนเพื่อเอาไว้ใส่หน้า,าหน้าแง้งหรือหน้าร้อนถูกไหมคะเออต่อไปเขาเอาพื้นที่อีกส่วนหนึง่งไว้ทําอะไรไร์ปลูกข้าวถูกไหมปลูกข้าวปลูกทําไม อย่างน้อยๆถ้าไม่ปลูกไว้เพื่อขายก็ปลูกไว้เพื่อขายแล,ละประทานเองอถูกไหมคะแล้วถ้ามันนอกเหนือจากการที่เก็บไว้รับประทานเขาก็จะนำมันไปนำไปทำอะไรเอาไปขายถูกไหมโอเคปะนี่คือเกษตรกรถูกไหมคะเราไม่ได้ทำนาร้อยเปอร์เซ็น์ถูกไหมเขาจะมีอาชีพเป็นที่เป็นชาวนาที่เป็นแบบชาวนาไปเลยอะ่ะ ปลูกนาอย่างเดียวปลูกข้าวอย่างเดียวถูกไหมคะอะต่อไปปลูกข้าวแล้วเขาปลูกอะไรปลูกผอะปลูกผลไม้อะปลูกผลไม้ปลูกอะไรอีกเฮิร์บสมุนไพรถูกต้องปลูกผลไม้สมุนไพรแล้วก็พวกพันธุ์พืชอื่นๆนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ที่เขาอยู่ถูกไหมอะเมื่อกี้เพื่อนบอกพริกไม่ใช่พริกนะคะ พิกพิกแปลว่าหมูถูกไหมอ่ะเพื่อนให้คานี้มาแต่จริงแล้วอันนี้คือที่อยู่อาศัยอ่ะที่อยู่อาศัยก็คืออ่ะเป็นบ้านเป็นบ้านของเราซึ่งบ้านก็คือคงจะไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรเยอะมากถูกไหมมันก็จะมีโซนที่แบ่งไว้เป็นคอกเลี้ยงอะไรอ่ะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงอ่ะเลี้ยงควายได้เลี้ยงไก่อะไรอีกเป็ดอะไรแบบนี้ถูกไหม เพราะเวลาเราเลี้ยงสัตว์เหล่านี้เราจะได้ผลผลิตของเขาคืออะไรเออเลี้ยงหมูก็ได้เนื้อถูกไหมเลี้ยงไก่ก็ได้ไข่เลี้ยงเป็ดก็ได้ไข่ถูกไหมคะอันนี้คือเป็นทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่9ถูกไหมได้คิดไว้ถูกไหมคะในบริบทของคุณเป็นกเกษตรกรคุณเป็นฟาร์มเมอร์ถูกไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในบริบทสังคมเมืองล่ะ ถูกไหมคุณไม่ได้มีอันเนี้ยคุณไม่ทำเนี้ยคุณทำอย่างไรเจึิเกิดอะไรขึ้นมาอ่าอันนี้เลยนะคะปัจชยเศรษ,รรษฐกิจพอเพียงมีกี่ห่วงะสามห่วงสองเ<ม>งื่อนไขไที่ ไม่จําเป็นว่าจะต้องเป็นกเกษตรหรือว่าทําอาชีพอะไรก็ตามก็นําไปใช้ได้เหมือนกันนะคะก็คืออย่างแรกเลยอ่ะคำว่า Middle Path คันนี้นะคะตัวสีแดงเห็นไหม Middle Path ก็คือทางสายกลางถูกไหมคะคือทางสายกลางทางสายกลางคืออะไยอ่านักเรียนมาดูเขาให้ไว้3ห่วงค่ะนันเกเรียนห่วงแรกคําว่า moderation ความอะไรความพอประมาณถูกต้องความพอประมาณเมื่อกี้นี้ไหนใครที่ได้ดูวิดีโอเขาพูดว่าอะไรความพอประมาณ เขาบอกว่าไง <Okay. S 1> เราได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ <Okay. S 1> ออดเราได้เงินเดือนสามหมื่นถูกไหมคะได้เงินเดือนสามหมื่นแล้วเรานําไปซื้อกางเกงยีนสองพันความพอประมาณ <Okay. S 1> ได้ไหมพอไหม <Okay. S 1> โหรายรับเราเยอะรายจ่ายเราน้อยกว่ารายรับนี่โอเคอยู่เป็นส่วนหนึ่งเราอยากได้เราคงไม่ซื้อกางเกงยีนเดือนละห้าตัวหรอกมั้ง <Okay. S 1> ใช่ไหม <Okay. S 1> พอเมื่อกี้นี้เขายกตัวอย่างแค่ตัวเดียว <Okay. S 1> ถูกไหมคะโอเคสมเหตุสมผล ง่ายๆก็คือเอาคำต้องน้อยกว่าอินคำเอาคำคือรายจ่ายอินคำคือรายรับโอเคไหมอ่ะต่อไปค่ะอ่ะ r e a s o n a b e เนียนักเรียนห่วงนี้เห็นไหมความมีอะไรม,มีเหตุผลอย่างที่ในรูปเมื่อกี้เห็นไหมมีเขาจะขึ้นรูปอะไร iPhone ขึ้นมา MacBook ขึ้นมาซึ่งในวิดีโอเขาบอกว่า ที่เราใช้อุปกรณ์แบบนี้ยี่ห้อแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราใช้เงินเกินตัวนะแต่เราคำนึงถึงการใช้งานแล้วถูกไหมคะ iPhone เครื่องหนึ่งใช้ออย่างน้อย5ปีได้ไหมไเออหปีนะคะขั้นต่ำนะคะโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ประมาณ5ปี5ปีนี่คือก็สุดๆแล้วนะถูกไหมคะแต่ว่ายังใช้ต่อได้อีก Mac book อย่างเนี้ยทุกอย่างต้อง สมเหตุสมผลคือเหมาะกับการใช้งานของเราถ้าเรารู้ว่าเราใช้บ่อยใช้ตลอดในสายงานเนี้ยเราก็สามารถซื้อได้โดยที่เราต้องเสียดายอะไรไหมไม่ต้องมีเหตุผลแล้วอ่ะต่อไปห่วงที่3ค่ะ self immunity ก็คือความมีภูมิคุ้มกันในตนัวนี้อันนี้สถานการณ์ง่ายๆเลยถ้าเราป่วยแต่ว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรามีความพอประมาณเรามีความมีเหตุผลมาตลอดสแสดงว่าเงินเรายังไงก็เหลือ ถูกไหมคะเงินส่วนที่เหลือมันกลายเป็นเงินเก็บถูกไหมนักเรียนมันก็กลายมาเป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเราเองในอนาคตเมื่อใดที่เราป่วยเรามีเงินที่จะรักษาถูกไหมคะประมาณนี้นะคะอันนี้คือ3 <c oughs> ห่วงต่อไปส่วน2เงื่อนไขก็คือ knowledge กับ moral fiber นักเรียน knowledge ตอนนี้ความรู้การที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมีอะไรนักเรียนความรู้ง่ายๆเลยในทุกๆเรื่อง ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรทําอะไรทุกอย่างในชีวิตต้องมีความรู้ศึกษาหาก่อนความรู้เลยโอเคนะอย่างเช่นจะซื้อ macbook เอาง่ายๆศึกษาถูกไหมเราต้องมีมันเออใช้งานยังไงถูกไหมมันเหมาะกับสายงานแบบไหนอะไรแบบน้มันราคาเท่าไหร่โอเคราคาก็ถือว่าเราก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหมเออลราไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นที่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงถูกไหมคะนี่คือความรู้ต่อไปมอลล์ไฟฟก็คือ คุณธรรมนักเรียนการเดินทางสายกลางของเราจะต้องไม่เดือดร้อนเดือดร้อนใครถูกไหมทางของเราไม่ใช่ว่าไปเบียดคนอื่นเขาอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ได้ไหมไม่ได้ความพอประมาณของเราต้องไม่เดือดร้อนใครความมีเหตุผลของเราจะต้องไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวถูกไหมไปเดือดร้อนใครมีภูมิคุ้มกันในตัวเองก็ต้องไม่เดือดร้อนใครความรู้คู่คุณธรรมน,นี่คือสองเงื่อนไขโอเคนะคะอ่ะ ตนี้ต่อไปครูจะสอนคำศัพท์ที่ใช้ใน Sufficiency Economy นักเรียนอะเมื่อกี้เราจะเจอคุ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ Sufficiency Economy Philosophy ก็คือปัจญาของเศษร,ร,รษฐกิจพอเพียงถูกไหมภาษาอังกฤษ,กฤษเราใช้คำนี้คำมันอาจจะยาวนิดนึงแต่จริงๆมันแบ่งช่วงได้ชัดเจนอยู่แล้ว Sufficiency นะคะแปลว่าพอเพียง Economy แปลว่าเศษร,ร,รษฐกิจ Philosophy ตัวข้างล่างแปลว่าปัจจั ค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ว่าเอามาต่อกันเราก็จะเข้าใจมินนิ่งได้นะคะอ่ะต่อไปอ่ะ moderation นักเรียนจริงๆให้นักเรียนจำรูปภาพดีกว่าอ่ะเครื่องหมายถูกผิดไอ้ไม่ใช่เครื่องหมายถูกผิดขอโทษเครื่องหมายแบบนี้ใช่ไหมจะเ,เป็นอย่างนี้ใช่ปะดีกับไม่ดีหมายความว่ามันคือ moderation นักเรียนความพอประมาณเราไม่ได้ทำอะไรให้มันแบบดีเลิศถูกปะ่ะแล้วก็ไม่ทำอะไรให้มันแย่มากถูกไหมเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางเรามีความพอประมาณถูกไหมคะ,ะเรียกว่าความพอประมาณนะต่อไป reasonableness อ่ะดูก็คือความมีเหตุผลต้องไม่เอ็นเอียงไปทางไหนถูกไหมไม่ใช้อารมณ์ตัดสินไม่ได้ใช้ความอยากถูกไหมคะเราต้องมีมันจะมีน e e d กับ a n t ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเจอคือความต้องการกับความจําเป็นถูกไหมคะเราจะต้องใช้ความจําเป็นมากกว่าในชีวิตไม่ใช่ความต้องการถูกไหมอันนี้คือ ความมีเหตุผลนะคะต่อไปเซลฟ์อิมมูนตี้ก็คือการมีภูมิคุ้มกันในตนเองจริงๆมันต้องที่ดีด้วยนะการมีภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดีเออต้องมีที่ดีด้วยถ้ามีแบบไม่ดีเราจะมีไหมมีทําไม,มเอออยามีดีกว่าถูกไหมคะต้องมีที่ดีด้วยนะคะเพิ่มเติมนะอ่ะต่อไปอนะินคมนักเรียนวัฒนศิธิ์มินอินไทยอินคมรายรับค่ะอินแปลว่ารับเข้ามาข้างในอินคมคือรายรับนะคะ อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็น word ที่เราเจอได้ในทั่วไปเนาะต่อไป out come คือรอยายจ่ายมีรับมันก็ต้องมีจ่ายแต่ครูบอกแล้วว่า out come ต้องน้อยกว่า income ถูกไหมอ่ะต่อไปค่ะ decision ค่ะนักเรียนง่ายๆเลยถูกผิดคือการตัดสินใจเอา,เอ,าอย่างนี้ได้ไหมจะซื้อดีไหมจะใช้อันนี้ดีไหมจะไปทางนี้ดีไหมถูกไหมคะจริงๆทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์มีการใช้การตัดสินใจทั้งหมดถูกไหมคะ ต่อไปอ่ะอันนี้แหละที่อยากให้นักเรียนได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเยอะๆก็คือ need กับ want คำนี้ need นักเรียน need ใช่ need เนี่ยมันคือความจำเป็นอ่าดูนะ need เนี่ยมันคือความจำเป็นอะไรคือความจำเป็นของเราเอออะไรคือความจำเป็นของเราเราต้องรู้นะตัดสินใจให้ดีนะ want อะไรคือความต้องการความต้องการหมายถึงว่ามีก็ได้มไ,ดไม่มีก็ได้มไ,ดไม่ตายเออแต่ need เนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้เลยต้องมีมันจําเป็นมากโอเคนะในทุกๆเรื่องนะคะในการตัดสินใจต่อไป unpredictableunpredictable Un ก็คือนักเรียนจะต้องคือบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมันคาดการได้ไหมไม่ได้การนี้ก็เข้าไปอยู่ใน self immunity ได้ก็คือการมีภูมิคุ้มกันในตนเองวันหนึ่งเราจะรู้ไหมว่าเราเดินออกไปข้างหน้าเรียนอาจจะโดนรถเฉี่ยวก็ได้ถูกปะ แล้วยังไงอ่ะเงินอ่ะมันต้องใช้เงินนะักเรียนถูกไหมเป็นปัจจัยสําคัญเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเรามีปุ่มุ้มกันที่ดีเรามีเงินเก็บไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเราก็จะแก้ปัญหานี้ได้ใน unpredictable ในเหตุการณ์ที่มันคาดการไม่ได้เห็นะอ่ะต่อไป saving money จบเลยคือการอะไระการออมเงินท้ายที่สุดแล้วค่ะ3ห่วง2เง,งื่อนไขของเราผลที่ได้มาก็คือเราสามารถ มีเงินเหลือเก็บถูกไหมเออโอเคนะคะสุดท้ายเราจะมีเงินเหลือเก็บจะเก็บในรูปแบบไหนก็ได้คุณจะหย่อกับปุกคุณจะฝากธนาคารคุณจะทํารูปแบบไหนก็ได้ฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อะไรอย่างงี้สุดท้ายสิ่งที่คุณได้เก็บไว้มันก็จะตอบสนองสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตของคุณสิ่งที่มันอันพิทิเกเบลคาดการณ์ไม่ได้ถูกไหมคะอ่ะอันนี้คุณทวนนะอีกรอบหนึ่งนะอ่ะภาพนี้ค่ะคืออะไรอ่า Efficiency, Economy, Philosophy โอเคนะ่ไนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมกับครูการจนานะคะนักเรียนต้องจำคำศัพท์ให้ได้นะต่อไปคทำนี้อะไร m o d e l a t i o n อ่ะเอาเสยนตา้งครูมอด o ด a t i o n a t i o n เ e อร์มอดเดิล n อ่อ่ะ n ก็คือความพอประมาณนะคะต่อไป Reason Ableness Reasonableness เบรกเกอร์ความมีเหตุผลต่อไป Self Immunity Self Immunity ูน imm ิตี m เซลฟ์อการมีภูมิคุ้มกันในตนเองต่อไป hey, อะไรง่ายมากคำนี้ i ป ري สิ i n c ค m e คือรายรับต่อไป oh, <wow. S 1> Outcome คือรายจ่ายต่อไปดี oh, <wow. S 1> Dec ค decision คือการตัดสินใจอ่ะ decision คือการตัดสินใจโอเคนะต่อไปสองคำสองคำ need or want ก็คือจำเป็นหรือต้องการถูกไหมอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ unpredictable คาดการไม่ได้ไม่รู้เลยอนาคตไม่รู้เลยจริงๆต่อไปสุดท้าย saving อ่ะ saving money โอเคเ o เ d อ่ะ ต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะอ้าญาตส่งต่อให้กับครูการจนาค่ะ